มากินนะ ไม่ใส่ละ เอา ตู้เปิด บ้านยามแลง ลัดดาพร คือกันฮ้อนอีหลี เดี๋ยวนี้ก็ยังฮ้อนอยู่ แม่เอาผ้าห่อไว้เด้เนี่ย <laughs> อันงานสงกรานต์ เห็นบ่ อันงานสงกรานต์ไปก็เป็นเมียเจ้า เป็นในความจำใจ ฮ้อนสุดฮ้อนเลย เสียงพัดลมก็ดังดัง รอของกินเลยเด้อ ไปไสบ่คุณยายเพื่อน ไปไสบ่มื้อนี้ เสียงพัดลม ขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลย ปวริษา ฮ้อนบ่ ฮ้อน ฮ้อน อันนั่งอยู่ใน ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ นานา ฮ้อนอีหลีเนาะ จ้า ขอบคุณหลายๆ คุณยายลำเพลิน เป็นไดเล่นสงกรานต์ กำลังรับชมค่ะ ขอบคุณษานานา เปิดโดนบ่ได้จ้า โทรศัพท์ตอนนัก แม่ สวัสดีค่ะแม่จ้า สวัสดีค่ะ คุณปวลิสาบ่ ขอบคุณมากมายค่ะ คุณรัต คุณสุพิษ กำลังรับชมสวัสดี ย่าเป็นหยังฮ้อนบ่จ้า ในบ้านคุณหนูพิน สวัสดีค่ะ ไม่เปิดถิ่มไว้ นั่นนั่งอยู่เฮียนแดดคือไฟ ป่า ว่าเนาะ ว่าเนาะ นั่งเอาชั่วโมง พอได้ หาได้จักหน่อย โทรศัพท์ถือเอาบ่แจ้งปานใด ประวัติศาสตร์ ฮ้อนบ่ ฮ้อน ฮ้อน อันนั่งอยู่ใน เนี่ย เอาเสื้อผ้าก็เปียกคือเก่าตั๊ว ทวีชาติตะกอ กำลังรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ไหน เพิ่น มันมีคนเข้ามา หาเจ้าอั่น กดมาคุยนำ นี่ก็ได้ ใจยากคือเตะเข้าฟ้าเลย เฮ็ดให้แม่ ซื้อไปซื้อ เสื้อผ้ายัง โอ้ย จะมาหยังเสื้อผ้าเยอะแยะ แต่ว่าอยู่เฮือนเฮาก็บ่อึด แต่ว่าแม่มันก็บ่อยาก นั่นนี่ได้เจอ ชาติโค บ่ได้เด้อ ผู้ใดกล้าด่ามากูพาไป หันเก่งๆ นะมันน่ะ ขี่รถไปมึงเด้อ รถบ่มีหยังเด้นั่น